ถ้านักเรียนไม่รู้เวลานักเรียนจะรู้ไหมคะว่า เอ้ย ตอนนี้เราตื่นนอนกี่โมง รู้ไหมคะ หนูตื่นนอนกี่โมง
ตื่นนอน
บางคนตื่นตี 5บางคนตื่น
6 โมง
เขาบอกว่านาฬิกาบอกอะไรลูก ถ้าเราไม่มีนาฬิกาเราจะรู้เวลาไหมคะ เมื่อกี้ใครบอกคุณครูว่าตื่นนอน6 นาฬิกาคะ ลุกขึ้นมา เรา ชี้เข็ม6 นาฬิกาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิว่าเข็มสั้นเข็มเมื่อกี้เข็มสั้นบอกเวลาเป็นอะไรคะ ชั่วโมง เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีเมื่อกี้เพลงบอกเราแล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าตื่นนอน6 นาฬิกา เข็มสั้นอยู่ตรงไหน เข็มยาวอยู่ตรงไหน6 นาฬิกา ชูให้เพื่อนๆดูไม่หัวเราะลูก6 นาฬิกา เพื่อนๆช่วยดูพราวบอกว่าพราวตื่นนอน6 นาฬิกา นาฬิกาพราวตรงไหมคะ ไม่ตรงเพื่อนๆช่วยบอกหน่อยว่า เข็มสั้นชี้เลขอะไร
เข็มสั้นชี้เลข6 เข็มยาวคือเลข12
เข็มยาว เข็มยาวเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย เปลี่ยนเป็นเลข อ่านกี่นาฬิกาลูก
6 นาฬิกา
6 นาฬิกา ใครสามารถเขียน6 นาฬิกาให้คุณครูได้บ้าง ขอหนึ่งคนค่ะ หยกหยกหยกค่ะ6 นาฬิกา โอเคตบมือให้เพื่อนด้วยนะคะถูกไหม6 นาฬิกาถูกไหมคะ6 นาฬิกาเป็นเวลาตื่นของใคร พราวโอเคตบมือให้พราวด้วยเก่งมาก อ่ะทีนี้วันนี้คุณครูจะ สอนนักเรียนเรื่องการอ่าน เวลาเป็นนาฬิกากับนาทีนาฬิกา มีเข็มสั้นกับเข็มยาวเข็มสั้นบอกเวลาเป็น ชั่วโมงเข็มยาวบอกเวลาเป็น นาทีอ่ะอันนี้เป็นนาฬิกาที่นักเรียนเห็นโดยทั่วไปใช่ไหมคะเนี่ยทุกคนทุกบ้านจะอันนี้เป็นนาฬิกาที่เราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วแต่อันนี้คุณครูใช้ใน สื่อการเรียนการสอนอันนี้เป็นของจริงนะคะอ่ะทีนี้ เรามาเริ่มเรียนรู้โดยการทำกิจกรรมการอ่านเวลาโดยการทำกิจกรรม คุณครูจะแบ่ง เป็น3กลุ่ม
เย้
ทีมที่1กลุ่ม1กลุ่ม1เป็นทีมที่1กลุ่ม2เป็น ทีมที่2กลุ่ม3เป็นทีมที่3จะต้องบอกเวลา เขียนบอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาที โดยข้อสังเกต ถ้าเป็นรูปดวงจันทร์ คุณครูลืมไปถ้าเป็นรูปดวงจันทร์เป็นเวลากลางอะไรลูก กลางคืนเนี่ยจะเริ่มจากกี่นาฬิกาถึงกี่นาฬิกาคะ กลางคืน 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาก็คือ 18 นาฬิกาเป็นตอนเย็นใช่ไหมคะ ไปจนถึง 6 โมงเช้าคือใช่ไหมคะถูกไหมคะ อันนี้นับเป็นเวลากลางคืนเวลากลางวันเริ่มจาก อะไรคะ
7 โมง
6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ก่อน อ่ะ กลางวัน กลาง วันจะเริ่ม 6 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกา กลางคืน เริ่ม 18 นาฬิกา ถึง 6 นาฬิกา โอเค อ่ะทีนี้ กติกา คุณครูจะติด นาฬิกาบนกระดานดำ เสร็จแล้ว แต่ละคน หรือแต่ละกลุ่มจะต้องเขียนบอกเวลาเขียนบอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาทีเข้าใจไหมคะคุณครูจะติดทีละหนึ่ง ทุกคนช่วยกันได้แต่ตัวแทนมีแค่คนเดียวที่จะออกมาเขียนแล้วเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆทุกคน กระซิบ ปรึกษาหารือกันได้ คนยืน ทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่งแถวหนึ่ง ทีมที่สองแถวหนึ่งทีมที่สามแถวหนึ่ง นะคะพร้อมยัง อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วตบมือหนึ่งครั้ง พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นด้วยตบมือหนึ่งครั้ง ตื่นเต้นตื่นเต้นที่หนึ่งยืนคนที่หนึ่งของแขกของกลุ่มคนอื่นนะคะกระซิบบอกเพื่อนได้ คนที่หนึ่งพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเค เขียนบอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาทีเพื่อนช่วยได้ เพื่อนช่วยได้มากระซิบเดี๋ยวนี้ เพื่อนช่วยได้บอกว่ามากระซิบเดี๋ยวนี้ เขียนในรูปกี่นาฬิกาเอาปากกาส่งต่อเกมแล้วไปนั่งด้านหลังลูกเสร็จแล้วปากกาสีอ่าน1คะแนน ข้อที่หนึ่งเข็มสั้นชี้เลข8เข็มยาวชี้เลข2 8นาฬิกาถูกไหมคะ ได้1คะแนนแล้วนะคะ กลุ่มหนึ่งได้1คะแนน เข็มสั้นอยู่ระหว่าง3กับ4เข็มยาวชี้เลข3 15:03 น.จริงไหมคะ ทีมที่2จริงไหม 15:03 น.จริงไหม มันต้องเป็น 15 นาฬิกาอะไรนาที เข็มยาวชี้เลข3ต้องเป็นกี่นาทีลูกเข็มยาวชี้เลข3เข็มยาวนาที นับเพิ่มทีละ5 5 10 15ตรงนี้ต้องเป็นอะไร15 นาทีแสดงว่า คะแนนที่1ของทีมที่2ไม่ได้ยังไม่ได้นะคะต่อไปแล้วส่งปากกาให้คนถัดไปแล้วไปนั่งด้านหลังเลยค่ะ คุณจะได้เช็ค รอบที่2ข้อที่2นะคะ ทุกคนดูพร้อมกัน เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข1กับเลข2เข็มยาวชี้เลข8อ่านว่า 13:40 น.จริงไหมคะ ถูกไหมลูก
ถูกค่ะ
ข้อ
แล้ว
ได้2คะแนนหรือกลางคืนลูกข้อนี้รูปดวงอะไรคะ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์กลางวันหรือกลางคืน ตี 5กลางวันหรือกลางคืน ถูกไหมคะ
ไม่ถูก กัปตัน
ตรงนี้จะต้องเป็น กลางวัน อยู่ระหว่างเลข4กับเลข5กี่นาฬิกาคะ10เท่าไหร่ใช่
16
16:50 นาที ไม่ใช่อันนี้นะคะ รอบที่3คนที่3ยืน ทีมที่3เริ่ม พร้อมยัง ทำท่ายังไงพร้อมยัง ทำท่ายังไงลูก พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ทำท่าด้วยพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เชิญค่ะหยิบเลยหยิบแล้วเขียนเลยค่ะ ติดแล้วเขียนติดแล้วเขียนเลยติดด้านบน
เขียนแล้ว
ส่งต่อลูกส่งต่อ ไอ้เสร็จแล้วนั่งลงนะคะ ติดแล้วเขียนเลยลูกติดแล้วเขียนเลย ข้อที่5นะคะ ข้อที่5ทีมที่1ดูและฟัง ทีมที่1ดวงอาทิตย์กลางวันหรือกลางคืนลูก กลางวันเข็มสั้นชี้เลข11เข็มยาวชี้เลข12อ่านว่า11นาฬิกาจริงไหมคะ จริง โอ้ย ทีมที่1ได้กี่คะแนนคะ ตบมือให้ตัวเองด้วยเก่งมาก แล้วก็ส่งต่อ คุณครูให้เวลา10 นาที เสร็จแล้วให้หนูออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนใครเสร็จก่อนถูกหมด ได้10คะแนนเต็มเข้าใจไหมคะ จับเวลา10 นาที
เขียนชื่อ
คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
ชื่อก่อนเลย สองคืออะไรล่ะ
เหลืออีก3 นาทีคุณครูจะให้สรุปนะคะ3 นาที รีบเขียนเลยใครยังไม่เขียนบอกเวลา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรัตสุนทรคยุครับ วันนี้จะมา อ่านเวลา
เป็นนาฬิกาและ
เป็นนาฬิกาและนาทีครับ กลางวัน 5:35 นาที กลางคืน 3:35 นาที ตอนกลางวัน 7:12 นาที ตอนกลางคืน 23:12 นาที ข้อ 3กลางวัน 14:54 นาที 4กลางวัน 8:28 นาที กลางคืน 20:28 นาที 5กลางวัน 6:45 นาที กลางคืน 8:45 นาที 6กลางวัน 10:07 นาที กลางคืน 22:07 นาที
ดังนั้นตบมือลูก เรามีตัวเลขแค่ 12 ใช่ไหมคะ นาฬิกาในวันหนึ่งเนี่ยมันจะเดินทั้งหมด 2 รอบ เดินกลางวัน 1 รอบ เดินกลางคืน 1 รอบ รวมกันเป็น 1 กลางวัน 12 ชั่วโมง รอบหนึ่งคือ 12 ชั่วโมง กลางคืนอีก 12 ชั่วโมง ใน 1 วันเวลาเดินกี่ชั่วโมงลูก24 ชั่วโมงนะคะ